นี่มึงจะบอกนะว่ามึงเดินตามกูมาเนี่ย เฮ้ยหมาเปล่าวะ เฮ้ย กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน และในวันนี้อันจีจะมีเกมเกมหนึ่งมานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับผมไปค้นพบมาจาก Google Play Store เขาก็มีชื่อเกมว่า อะไรก็ไม่รู้นะครับหน้าแอปจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ จะเป็นหนึ่งในเกมตระกูลผีแนวตั้งนะครับหรือว่าผีญี่ปุ่นนะฮะเขาว่ากันว่าเรื่องราวจะเป็นเกี่ยวกับเรากำลังเดินกลับบ้านนะครับจะเป็นบรรยากาศในซอยนะฮะ เราจะมาดูกันว่าระหว่างเดินกลับบ้านเราจะเจออะไรกันบ้าง ถัดมานะครับเราจะเจอหน้าเมนูเกี่ยวกับด่านที่หนึ่งนะครับ แล้วกดตกลงเข้าไป ตอนนี้นะครับ เป็นเวลาเที่ยงคืนนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เวลาเที่ยงคืนเราอยู่ในซอยเปลี่ยวซอยหนึ่งนะครับ จะมีคำอธิบายขึ้นมานะฮะ จะเป็นรูปเด็ก อืม ตรงนี้ครับให้เราปัดซ้ายปัดขวานะครับเพื่อที่จะ มองได้นะครับ รู้สึกว่าข้างล่างนะครับซ้ายมือของผมจะมี เหมือนไฟฉายครับเหมือนแบตเตอรี่นะฮะ เดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปก่อนนะฮะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับโน้ตกระดาษติดอยู่ตามกำแพงครับเขาน่าจะให้เราสำรวจแหละครับ เฮ้ย อะไรวะ เด็กที่ไหนมานั่งเนี่ย เรากดไฟฉายได้นะครับนี่ อืม เหมือนตุ๊กตานะครับเมื่อกี้นะฮะใช่ไหมวะ ตรงนี้ก็เป็นโน้ตกระดาษปิดอยู่นะครับ ขึ้นเมนูมาว่า ตุ๊กตาจะขยับได้หรือฮะ จะขยับได้ยังไงวะ เกมนี้นะครับเขาจะเดินไปตรงๆแบบนี้ครับยังไม่มีการให้เลี้ยวอะไรนะฮะ ถ้าเกิดเราหยุดนะครับ เราหันซ้ายหันขวาหยุดเนี่ยมันก็จะหยุดนะครับแต่ถ้าเกิดเราโฟกัสมาตรงกลางครับของจอนะฮะเขาก็จะเดินไปเรื่อยๆครับเดินเองนะฮะเราไม่ได้กดเดินนะครับ ฮะ ผมปัดมาขวาเขาก็หยุดนะครับ ไม่คิดไม่ฝันเลยเผลอแป๊บเดียวมืดค่ำไปแล้ว ฉันจะกลับบ้านยังไงให้ปลอดภัย โน้ตกระดาษนี่สื่อถึงอะไรผมยังไม่เข้าใจเลยนะครับ ยังไม่เข้าใจเลยนะฮะ เดินไปก่อนครับ ตรงนี้ก็มีนะฮะ เหมือนถ่านเราจะหมดนะครับ เห็นไหมฮะขีดขีดของถ่านไฟฉายจะหมดนะฮะ ต้องปิดประหยัดไว้ก่อนนะครับ ทำไมคนแถวนี้เขาเข้านอนกันไวเหลือเกินเนี่ย ฉันยังเพิ่งกลับบ้านอยู่เลยตู้น้ำนะฮะ ตู้น้ำเก่าๆไม่เป็นไรใจเย็นๆเดินไปก่อน ตอนนี้ผมยังไม่เจออะไรนะครับนอกจากตุ๊กตาที่นั่งอยู่ข้างทางอะไรวะ เฮ้ย มึงตามกูมาเลยเนี่ย เฮ้ย ตายแล้ว เวียนแท้ๆทำไงดีวะเนี่ย มันตามมานะครับตุ๊กตาตัวนั้นมันตามมานะฮะ สงสัยผมต้องเดินไปเรื่อยๆแล้วครับ เหมือนมันตามมาจริงๆนะเนี่ยเสียงฝีเท้ามันก็ควบกล้ำมาเนี่ยฮะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ว้าย ตกใจหมดเลย โอ้ยกูว่าแล้วมันแปลกๆหยุดไม่ได้ครับก็สงสัยจะหยุดไม่ได้นะเกมต้องเดินไปเรื่อยๆจริงๆนะฮะ แต่มันก็ยังมีอะไรให้เราสำรวจอีกมากมายเลยนะครับ ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ย้อนกลับมาที่ซอยเปี่ยวซอยเดิมนะครับ ซอยแห่งนี้มีอาถรรพ์มากมาย ที่เราไม่อาจจะคาดคะเนได้ ไอ้กระดาษตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องสำรวจดู ให้มันแน่ใจนะ มึงนั่งไปยังไงมันก็ตามกูอยู่แล้ว กดข้ามเมนูไปเลยนะครับ อะ รู้สึกว่ารอบนี้มาจะมี ฝ่ามือเป็นเลือดนะครับติดอยู่ตรงกำแพงนะฮะ รอบที่แล้วมาไม่มีนี่หว่า แต่ก็กดอะไรไม่ได้นะครับ กดคลิกอะไรไม่ได้นะ ปิดไฟไว้ก่อนประหยัดไว้ ไฟฉายนี่ ผมไม่เข้าใจนะครับว่าถ้าเกิดเราส่องไปที่ตุ๊กตาแล้วมันจะหยุดหรือเปล่าแต่รอบนี้มีฝ่ามือเป็นเลือดนะครับ อ่านไหมออก ไปต่อดีกว่า ยิ่งมืดก็ยิ่งน่ากลัวนะครับ แค่อยากจะกลับบ้านแค่นี้ ผมพยายามจะสำรวจนะครับ ทุกแผ่นนะฮะ แต่ถ้าเกิดดูว่าไร้วี่แววเราก็คงต้องไปต่อนะครับ มีสองฝั่งเลยทีนี้ เอ่อตู้ไปรษณีย์เดี๋ยวลองหยุดดูตรงนี้หน่อยสิ คลิกอะไรได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย เหมือนเห็นหัวแล้วว่ะ มันอยู่ไกลๆนะมันตามจริงๆนะ มันตามเราตั้งแต่เราเดินผ่านมันแล้วล่ะว้าย เหี้ย ไอ้บ้าเอ้ย มึงอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ มึงใกล้เหลือเกินวะ ไม่อยากใกล้ชิดเลย เวลาเหมือนจะนับถอยหลังข้างบนนี่มันแปลว่าอะไรวะ คือกูต้องเจอใช่ไหม เฮ้ยพูดไม่ทันขาดคำเลย แม่งเอ้ย เฮ้ รอบนี้เอาใหม่นะครับ ไปนะครับไปอย่างเดียว <laughs> มึงจะตามกูมาได้ไหมมึงอยู่เฉยได้ไหม สนจริงๆ ผมเข้าใจนะครับ เวลาข้างบนนะฮะเห็นไหมฮะหนึ่งนาทีกว่าเนี่ย เราต้องทำเวลาครับผมจะเดินตรงไปเรื่อยๆเลยอะ ผมจะเดินตรงไปเรื่อยๆครับดูว่ามันจะไปสุดตรงไหนนะฮะ ผมจะไม่สนใจอะไรละ เสียงฝีเท้าที่ตามหลังเราก็ไม่ต้องหันกลับไปมองนะครับ เราหันกลับไปมองเนี่ยมันหมายถึงว่า เราเสียเวลากับมันนะฮะ เรากำลังจะเสียเวลากับมันแล้วมันก็จะมาหยุดเรานะครับ อันนี้ผมคิดไปเองนะ แต่กระดาษข้างทางเอ่ยแล้วก็พวกตู้ไปรษณีย์อะไรแบบเนี้ยผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันหมายถึงอะไรนะฮะ แล้วก็ไอ้ไฟฉายนี่ก็เหมือนกันนะครับ เดินตรงไปเรื่อยๆครับ stage ที่หนึ่ง เนี่ยเอามาพอเห็นแล้วมันก็หยุดดูไม่ได้นะฮะ ไปต่อดีกว่า มันจะมีอะไรให้เราหยุดดูนะฮะ เวลาเหลือไม่มากแล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะครับข้างหน้าไม่มีอะไรนะฮะ ไป คืนนี้เราต้องกลับบ้านให้ได้ เราต้องถึงสินะ พ่อแม่รอเราอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวลามันจะหมดเปล่าวะน่ะสามสองหนึ่ง เฮ้ยคืออะไรอ่ะเคอร์ฟิว เป็นหนังสือญี่ปุ่นขึ้นมานะฮะ เพื่อนๆลองฟังเสียงดูนะครับ ตอนนี้นะครับผมไม่ได้เดินอยู่คนเดียวนะฮะ มันมีเสียงคนเดินตามนะครับ อย่าหันกลับไปนะฮะ อย่าหันกลับไปเด็ดขาดนะครับให้มันเดินตามมาเลยครับเหมือนมันจะเดินไวขึ้นด้วยฮะ ถ้าหันกลับไปเนี่ยเจอแน่นอน มึงเดินติดหลังกูเลยเนี่ยรู้เลยเนี่ย ไม่แวะละ ไม่หิวน้ำไม่อะไรทั้งนั้นอ่ะ ฉันจะต้องกลับบ้านให้ได้ ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว คงจะใกล้แล้วสินะ ทำไมมันขาวอย่างนั้นวะนะข้างหน้าเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะไม่ถึงบ้านเนี่ยวันเนี้ย ไม่ต้องรักกูขนาดนั้นก็ได้ เดินช้าๆเดินเบาๆแหมเสียงนี่กรึบกรึบมาเลย ไปต่อนะเจอกำแพงแล้วครับเจอตึกแล้วครับเพื่อนๆเราเจอทางแยกนะครับซ้ายกับขวานะฮะ จะไปทางไหนดีครับ เออบ้านเราอยู่ตรงไหนนะ เออ เอา stage clear นะครับ ผ่านซะแล้ว ด่านแรกเราผ่านนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะฮะ โอเคครับ สู่ stage ที่ สอง ยังไงแล้วเพื่อนๆลองไปหาโหลดใน Google Play Store ดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับอันจีด้วยครับ รอบหน้านะครับ อาจจะมีเกมแนวสยองขวัญหรือว่าเกมต่างๆนะครับ มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน จากวันนี้ผมขอตัว สวัสดีจ้า